เว็บไซต์ในปัจจุบันมีความซับซ้อนค่อนข้างสูง เราจึงต้องการเครื่องมือที่ง่าย และมีประสิทธิภาพต่อการพัฒนาเว็บสมัยใหม่ สวัสดีครับ นี่คือคอร์ส React Fundamentals คอร์สที่จะสอนให้คุณได้เรียนรู้การใช้งาน React ตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถสร้างแอปพลิเคชันที่ทำงานจริงได้ครับ React นั้นเป็นไลบรารีสำหรับพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ใหญ่ๆ เช่น Airbnb หรือ Netflix ต่างก็ใช้ React ด้วยศักยภาพของ React จึงไม่แปลกที่ตลาดแรงงานในไทยต่างต้องการ React Developers ผมจะพาไปแนะนำเนื้อหาคอร์สว่าผู้เรียนจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างกับคอร์ส React Fundamentals ครับ ในแต่ละบทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้กันไปนั้น ก็จะได้มีการพูดถึงทฤษฎีในการพัฒนาเว็บครับ รวมไปถึงการเอาหลักการนี้ไปใช้ควบคู่กับตัว React เพื่อสร้างผลงานของเราออกมา โดยจะมีการยกตัวอย่างเห็นภาพรวม แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราแค่พูดถึงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก็อาจจะยังไม่เห็นว่าเวลาที่เราพัฒนาแอปพลิเคชันจริงๆจะเป็นอย่างไรถูกต้องไหมครับ ดังนั้นในบทเรียนของเราเนี่ยก็จะมีการสร้างแอปพลิเคชันเป็นเวิร์กช็อปขึ้นมา เวิร์กช็อปตัวนี้ก็จะเป็นระบบการขายสินค้าออนไลน์ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการแสดงสินค้าเนี่ยมันก็จะมีการ list สินค้าทั้งหมดออกมา เราสามารถที่จะดูรายละเอียดของสินค้าแต่ละตัวได้ และในหน้ารวมของสินค้าเราสามารถที่จะฟิลเตอร์ตามประเภทของสินค้าได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสมมติเราทำการกดปุ่ม Add to Cart มันก็จะเป็นการเพิ่มสินค้าเข้าสู่ตะกร้าสินค้า เราสามารถที่จะทำการเพิ่มสินค้าพร้อมกับไปสู่ตะกร้าสินค้าได้ด้วยการกดปุ่ม Buy Now ครับ ในส่วนของตะกร้าสินค้าของเรา ก็จะมีการแสดง list ของสินค้าที่เราได้เพิ่มใส่ตะกร้า นอกจากนี้เรายังสามารถใส่ข้อมูลของเรา ซึ่งเป็นที่อยู่และข้อมูลส่วนตัว เพื่อให้ผู้ขายเนี่ยสามารถจัดส่งสินค้าให้กับเราได้ ในฟอร์มที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะมีการทำการ validate ข้อมูลด้วยก่อนที่จะทำการ submit form ในหน้าจอที่ปรากฏนั้นก็จะมีในส่วนของการทำเกี่ยวกับธีมอย่างเช่นเป็น Light Mode หรือว่าเป็น Dark Mode ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นเทรนด์ของเว็บสมัยใหม่ที่จะต้องมีการสนับสนุนเรื่องของ Dark Mode แรกเริ่มผู้เรียนจะได้เห็นภาพรวมเบื้องต้นของการใช้งาน React ผ่านมินิโปรเจกต์คือ Lottery App แอปใบ้หวยทั้งเลขท้าย 2 ตัวและ 3 ตัว นี่คือบทแรกที่จะสอนหลักการพื้นฐานของ React เช่น Component Based Design การใช้ State และการทำงานกับ Event เช่นการคลิกเมาส์ เป็นต้น ผู้เรียนจะได้เห็นมุมมองกว้างๆของ React โดยยังไม่จำเป็นต้องจดจำ syntax หรือวิธีการเรียกใช้งานขั้นสูง บทเรียนแรกนี้ฟรีครับ ผู้สนใจสามารถเข้าชมตัวอย่างได้เลย หลังจากได้เห็นภาพรวมคร่าวๆของ React ไปแล้ว เราจะมาทบทวน JavaScript สมัยใหม่กันในบทเรียนที่ 2 นี้ หัวข้อนี้ผู้เรียนจะได้เข้าใจ syntax ใหม่ๆของ JavaScript ที่จำเป็นต่อการใช้งาน React เช่น Arrow Function ES Module Spread Operator Optional Chaining และอื่นๆ พร้อมกันนี้บทเรียนดังกล่าวยังได้มีการทบทวนเรื่องของการใช้งาน Node.js ขั้นพื้นฐานอีกด้วยครับ ในการพัฒนาเว็บไซต์ขนาดใหญ่นั้น เราจะไม่มีการเขียนโค้ดทั้งหมดอยู่ในไฟล์เดียวแน่นอนครับ แต่ว่าเราจะต้องมองภาพรวมให้ออกว่าหน้าเว็บไซต์ของเรานั้น ควรจะแบ่งแยกเป็นส่วนย่อยๆอย่างไร ในหลักการของ React นั้นก็จะมีหลักการที่เราเรียกว่าเป็น Component Based Design คือการมองภาพรวมให้ออกว่าในหน้าจอของเราควรจะมี Component หรือส่วนย่อยในลักษณะแบบไหน อย่างเช่นในที่นี้เราจะเห็นว่าเราจะทำการเรียกส่วนที่แสดงรายการของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดว่าเป็น Product List แต่ละ Product List นั้นก็จะมีส่วนของ Product Item อยู่ ซึ่งแน่นอนว่าข้างบนก็จะเป็นส่วนของประเภทสินค้า ประเภทสินค้าหรือที่เราเรียกว่าเป็น Category List และข้างในแต่ละประเภทสินค้าเราจะเรียกว่าเป็น Category Item คำถามก็คือเมื่อเรามีการแบ่งแยกลักษณะของ Component แบบนี้แล้ว เราจะเอา Component ต่างๆ มาสื่อสารกันได้อย่างไร ถ้าเราบอกว่า Component แต่ละตัวมีความสมบูรณ์ในตัวเอง แสดงว่าข้างใน Component จะต้องมี State หรือว่าข้อมูลที่สามารถจัดการด้วยตัวมันเองได้ ดังนั้นในบทที่ 3 ของเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบ Component การใช้งาน Component อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูลใน Component และช่วงชีวิตของ Component นอกจากนี้เรายังมีการพูดถึงว่าถ้าจะทำการดึงข้อมูลมาแสดงผลในตัวของ Component จากตัว RESTful API Server เราจะต้องเขียนโค้ดเพื่อทำงานอย่างไร ในคอร์สของเราก็จะมีการพูดถึงการใช้งานตัว CSS กับตัว React ครับ แต่แน่นอนว่าการที่เราจะเขียน CSS ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด มันอาจจะเป็นงานช้างถูกต้องไหมครับ ดังนั้นในบทที่ 4 ของเรา เราจะมาเรียนรู้กับ Material UI ซึ่งเป็น CSS Framework ที่สามารถใช้งานในตัวของ React ได้ Material UI จะเป็นตัว CSS Framework ที่ได้รับความนิยมในโลกของ React ครับ ช่วยให้เราสามารถที่จะออกแบบ Component ต่างๆ ให้มีความสวยงามได้ ในบทที่ 4 เราจะได้เรียนรู้การใช้งาน Material UI อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรายังจะมีการพูดถึงเรื่องของธีม อย่างเช่น การสร้างธีมเป็น Light Mode กับ Dark Mode ในลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในแอปพลิเคชันทั่วๆไปนะครับ เราไม่ได้มีแค่หน้าจอเดียวหรอกที่เอาไว้แสดงข้อมูลของเรา อย่างเช่นในตัว Workshop ของเรา เรามี slash products เรายังสามารถที่จะมีตัว slash cart สำหรับตะกร้าสินค้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยน path จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้อย่างไร ในบทที่ 5 เราจะได้เรียนรู้เรื่องของ React Router ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่พูดถึงการที่เราจะประกาศสิ่งที่เรียกว่าเป็น route และทำการเปลี่ยน route หรือเปลี่ยนหน้าเพจนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่แอปพลิเคชันจำเป็นจะต้องมีก็คือเรื่องของฟอร์มครับ แต่แค่การกรอกข้อมูลอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพออีกต่อไป เวลาที่เราทำงานกับฟอร์มจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลในฟอร์มด้วยถูกต้องไหมครับ ในบทที่ 6 เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้งานตัว React Hook Form และแพ็กเกจที่ชื่อว่า Yup เพื่อที่จะสามารถใช้งานฟอร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือ เรื่องของการแชร์ข้อมูลให้ใช้งานได้ตลอดทั้งแอปพลิเคชันครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการเพิ่มสินค้าเข้าไปสู่ในตะกร้าสินค้าทำอย่างไรล่ะ เราถึงจะเอาข้อมูลของสินค้าตัวนี้ส่งไปในตะกร้าสินค้า และเมื่อไหร่ที่เราเปิดหน้าของตะกร้าสินค้าก็จะเห็นข้อมูลนี้ได้ การแชร์ข้อมูลไปมาระหว่าง Component ในโลกของ React นี่ครับ เราก็จะมีเครื่องมือสำหรับการจัดการเกี่ยวกับ State หรือข้อมูลในแอปพลิเคชัน เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า Redux ครับ ในบทที่ 7 เราจะมาเรียนรู้การใช้งานตัว Redux อย่างมีประสิทธิภาพ ว่าจะสามารถทำงานอย่างไรเพื่อให้ข้อมูลของเราถูกแชร์ตลอดทั้งแอปพลิเคชันได้ นอกจากนี้ตัว Redux ที่เราพูดถึงนั้นไม่ได้สำคัญแค่การแชร์ข้อมูลในแอปพลิเคชัน แต่ยังมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เราสามารถหาข้อผิดพลาดในตัวโปรแกรมของเราได้อย่างง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อการพัฒนาแอปพลิเคชันเสร็จสิ้น ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะ deploy สู่ production แล้วครับ ในบทเรียนสุดท้ายของเราซึ่งเป็นบทที่ 8 นั้น เราจะพูดถึงวิธีการที่เราจะทำการ build project React ของเรา จากนั้นก็จะทำการ deploy สู่ production โดยในหัวข้อนี้นั้นเราจะสาธิตแล้วก็แสดงวิธีการใช้งานตัวแพลตฟอร์มของ Vercel ในการ deploy ตัวแอปพลิเคชันของเรากันครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้า URL นี้เพื่อไปดูตัวแอปพลิเคชันที่จะพัฒนาเป็นเวิร์กช็อปในคอร์สนี้กันได้ ขอบคุณสำหรับการเข้าชม และหวังว่าเราจะได้เรียนรู้ React ไปด้วยกันกับคอร์ส React Fundamental ครับ